เฌอแตมนี่มันมีชีวิตป่ะวะมีชีวิตใช่ไหม
มีสิ
ตัวอะไรอะประหลาดมากอะเฌอแตม
โย มันใหญ่ไปเป้า
มันมีสัตว์หน้าตาอย่างนี้อยู่บนโลกเราด้วยเหรอ
มี มันเหมือนจระเข้ที่ดูมนๆน่ะ
ดูอะไรอยู่อะครับเฌอแตม
ปลาค่ะ
เป็นตู้ปลาที่ใหญ่มากอะทำไมมันใหญ่ขนาดนี้
เพราะเราอยู่ที่อควาเรียม
ฮะแม่ปูเป้อยู่อควาเรียมเหรอครับ
นี่ยังไม่ใช่อควาเรียมเลยนะนี่แค่ตู้ปลาของ front ของโรงแรมอะคือใหญ่นี่เราอยู่ชั้น2เนี่ยยังเห็นใหญ่ขนาดนี้เมื่อกี้เดินเข้ามาเห็นตกใจเลยอะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงแรมมาริออตที่ฮ่องกงโอเชียนปาร์คนะคะ ซึ่งโรงแรมเนี้ยตั้งอยู่หน้าโอเชียนพาร์คเลยโอเชียนพาร์คก็คือสวนสนุกที่มีทั้งสวนสนุกสวนสัตว์สวนน้ำอะไรแบบนี้เลยและมีอควาเรียมด้วย
อ๋อ นี่เมื่อกี้เฌอแตมบอกว่าปลาตัวนั้นน่ารักมากเลยนี่ตัวนี้ที่เฌอแตมบอกนี่เห็นไหม
นี่แม่เพิ่งจะเช็คอินเสร็จนะคะเราไปดูห้องกันดีกว่า
ห้องอะไรครับแม่ปูเป้
1505ค่ะ
ดูสิคะมันอยู่ติดสวนสนุกเลยค่ะ
ไหน
ฮะ โห
โอ้
นี่อยู่ใกล้สวนสนุกมากอ่ะ
สุดยอดเดี๋ยวถ้าตอนบ่ายเราอยากเล่นเราก็เดินเข้าไปเลยเพราะใกล้นิดเดียว
จริงเป้ง
เจ๋งเป้ง
ใช้ศัพท์สมัยพ่อเลยอ่ะ
Dolphin
โอ้โห มีดอลฟินจริงด้วยอ่ะ
มีดอลฟินมารับเราเลย
เฮ้ยห้องดี เฮ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ย
เฮ้ย ห้องน้ำ
ห้องน้ำอย่างนี้แล้วเราจะอาบน้ำเป็นยังไงอ่ะ
ว้าวอควาเรียมค่ะ
นี่ไงคอนเซ็ปต์อควาเรียมเดี๋ยวตอนอาบน้ำใช่ไหมเรายืนอาบน้ำ
อ๋อเขาเอาไว้ดูวาน
เราก็จะเป็นเหมือนนางเงือกไง
วานบูด้ากำลังขึ้นมาหายใจโอ้โหนี่วานกับลูกวานวานกับลูกวาน
วานเลยเราเป็นนางเงือก
คนนอนก็นอนดูคนอาบน้ำอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
ปิดม่านค่ะ
อ๋อนี่ไงมีม่านอยู่ตรงนี้
อ๋อ
อ๋อ
เรียบร้อย
ไม่โปแล้ว
ไม่โปนะคะก็ปิดแล้วเรียบร้อย
อ๋อนี่ม่านก็เป็นลูกปลา
ใช่คืนนี้เราคือนอนอยู่ในท้องทะเลเลยอะห้องกว้างมากค่ะ
ว้าวขนม
อะไร
มีขนมให้แบบนี้เลยเหรอ
น่ารักมากมีโลมามีปลานะคะมีเป็นปลากระ มากระลองจะบอกปลากระป๋องละโยเราว่ากินได้ทั้งจานเลยอะเพราะต้องสีฟ้าก็เป็นเหมือนเยลลี่นะ คือเขามีทะเลมีทรายหอยแล้วก็สารพัดขนมน่ากินน่ารักด้วยอ่ะ
แล้วก็มีผลไม้ให้เราด้วยค่ะ
อ๋อมีผลไม้มีการ์ดด้วยค่ะเฌอแตมเปิดม่านให้แม่หน่อยสิโอ้โหดูดิ
โอ้โห ม่านอย่างก็หนังกลางแปลง โอ้โหเฌอแตมทำไงอะ
ใช้เมจิก
โอ้โหมีแมจิก เปิดม่าน
เขามีปุ่มกดค่ะอยู่ข้างเตียงเลยสวยมากเป็นวิวสระว่ายนำ
วิวสระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำใหญ่ๆอย่างนั้นเลยค่ะแล้วก็เป็นสระว่ายน้ำที่หน้าตาเหมือนทะเลด้วย
เอาแล้วเฌอแตมจะปิดทำไม
แล้ว เดี๋ยวสิดูอยู่
เปิดก่อน
โรงแรมใหญ่มากดูสิห้องเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะเป็นโรงแรม5ดาวนะคะสวยมาก
เอาชุดว่ายน้ำมาหรือเปล่าคะ
เอามาครั้งนี้นะคะ มาเที่ยวโอเชี่ยนพาร์คนะ เราต้องได้เล่นน้ำแน่นอน ดูโซฟาตรงนี้เราชอบมากเลยอ่ะ กว้างใหญ่ ใหญ่ไปถึงนู่นน่ะ
สบาย
มาดูเตียงกัน
นี่เรามากัน3คนไงเขาก็มีเตียงนี้ให้เป็นเตียงหลักแล้วก็มีกระเตียงเสริม คืนนี้เฌอแตมก็นอนเตียงเสริมไป
ใช่เฌอแตมนอนเตียงเสริม
พ่อนอนเตียงเสริม
อ่ะเฌอแตมสิ
แล้วก็นอนทุกคนในนี้
ไม่เอางี้แม่นอนเตียงนี้เฌอแตมมานอนเตียงนี้พ่อนอนโซฟา มันมีเตียงคนละเตียงเลย happy
งั้นโยนอนเตียงนี้ ไม่นอนโซฟา
ไม่ ได้เฌอแตมนอนเตียงนี้ แล้วตรงนี้นะคะมีทีวีแบนจอใหญ่ด้วยอยู่ตรงนี้เลยเต็มๆเรามาดูกันดีกว่าว่ามินิบาร์มีอะไรบ้าง ตรงนี้มี ชามะนาว แล้วก็มี นมถั่วเหลืองแล้วก็ขนมนะคะเขาเขียนว่าทานได้เลยแต่ว่าทานเสร็จแล้วเขาไม่ได้เติมให้ใหม่นะก็คือตรงนี้ทานฟรีแล้วก็มีถังน้ำแข็งด้วยที่นี่อยากได้น้ำแข็งยกโทรศัพท์เขาจะมีคนเอาน้ำแข็งมาให้เราได้เลยฟรีด้วยค่ะแล้วก็มีที่ทำกาแฟใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่นี่เครื่องทำน้ำร้อนเครื่องทำน้ำร้อนค่ะ ชั้นนี้นะคะเป็นซองซองชงชงทั้งหลายนะมีชากาแฟนะคะกินได้หมดเลย ชั้นนี้คืออุปกรณ์การกินอาหารอันนี้คือถ้วยน้ำ แล้วก็มีอะไรอยู่ในตู้เย็น อาหารว่างตู้เสื้อผ้า เขามีเตารีดให้ด้วยนะคะมีโต๊ะรีดผ้ามีเตารีดนะเสื้อคลุมอาบน้ำมี หมอนสำรองนะคะเดี๋ยวเราเอาไปนอนกอดกันได้แล้วก็มีตู้เซฟขนาดใหญ่นะเนี่ยแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะคะในการใช้ชีวิตอยู่ในโรงแรมโต๊ะตรงนี้ก็คือเดี๋ยวเราก็วางกระเป๋าเนี่ยเข้ามาปุ๊บก็วางของสารพัดสารพันตรงนี้ได้ ห้องน้ำก็แบ่งเป็น2โซนก็คือโซนเปียกกับโซนแห้งโซนเปียกนะคะเขาไปยืน shower อาบน้ำในนี้ ที่เราปิดม่านไปแล้วเรียบร้อยโซนแห้งก็มีโถโถตรงนี้อุปกรณ์ทุกอย่างครบมีไดร์เป่าผมด้วยเดี๋ยวลงไปเล่นน้ำขึ้นมาสระผมแล้วก็เป่าผมได้เดี๋ยวเราพักผ่อนกันแป๊บหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวไปเล่นกันในโอเชียนพาร์ค นี่ค่ะโอเชียนพาร์คครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้มาโอเชียนพาร์คกันนะคะวันนี้เราจะลองเข้าไปดูกันก่อนนะคะว่าในโอเชียนพาร์คเป็นยังไงกันบ้าง
อุ้ยแม่ปูเป้ตรงนั้นมีกระเช้าด้วยอ่ะกระเช้าไปไหนอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
Oceanpark ก็จะแบ่งเป็น2โซนครับโซนพื้นราบกับโซนบนภูเขาข้างบนเนี่ยจะเป็นเครื่องเล่นด้านล่างเนี่ยจะเป็นพวกสวนสัตว์
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะได้ขึ้นไหมกระเช้า
กระเช้าเราจะขึ้นพรุ่งนี้ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับ1 ทุ่มของทุกวันนะครับบริเวณนี้จะมีมัลติมีเดียแสงสีแล้วก็เลเซอร์นะครับแล้วก็จุดอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปจุดนี้ครับโอฮ่องกง และโอฮ่องกงอยู่จุดนี้นะครับซึ่งจะเป็นจุดเดียวกันกับที่เราจะนั่งกระเช้าข้ามไปฝั่งบนภูเขา
看见了，但是离得太远了。
แต่ว่ากระเช้าเนี่ยเรานั่งพรุ่งนี้
โอ้โหที่เที่ยวเยอะแยะมากอ่ะ
โอเค
คือใหญ่มีทั้งเครื่องเล่นมีทั้งสวนสัตว์มีทั้งอาหารครั้งนี้เราก็มากับ
ลุงเด้งป้าไก่นะคะจากฮ่องกงเป็นครับ
เพนกวินเหรอ
อะไร
ไม่ใช่ตัวเนี้ย Meerkat ป่ะน่ารักอุ้ยที่นี่มีตัวนี้ก็น่ารักอะสล็อตไหมอะเราน่าจะได้เจอไหมในโซนสวนสัตว์นะคะถ้าเจอแม่จะกรี๊ดมากแม่ชอบเขามี red panda ก็มีแพนด้าแดง
ยิงกันใหญ่แล้วครับน้ำพุ อ๋อมีโชว์
เขาชอบ
น้ำพุ 5 โมงกว่า
5 โมงค่ะ อากาศดีด้วยนะเนี่ย
ช่วงนี้น่ามาเที่ยวนะ
ข้างหลังคืออควาเรียมนะคะ The Grand Aquarium นี่ไงเดี๋ยวเย็นนี้เราจะทานข้าวกันตรงนี้แหละในอควาเรียมเลย อยากกินตัวไหนแล้วก็จะจับปลามากินเลย
นี่ไงกระเช้าใกล้ๆเลย มีความสุขได้เที่ยวสวนสนุก นั่งได้หลายคนด้วยดูดีนั่งได้ทั้งครอบครัวเลย โหนี่อะไรอะครับแม่ปูเป้อย่างก็หลุดออกมาจากหนังหลิวเตอหัว
สวยมากเลยตรงนี้ทำดีมากเลยอะ
โหนี่คิดถึงหนังฮ่องกงสมัยก่อนเลยนะ
ผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะอย่างนี้ป่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่าโอฮ่องกงนะคะก็จะทำจำลองแบบว่าฮ่องกงเนี่ยโบราณมากเข้าไปข้างในก็จะเป็นสตรีทฟู้ดนะคะเป็นร้านขายของที่ทำแบบย้อนยุคเป็นร้านต่างๆที่จำลองร้านจริงๆมาเลยอะโต๊ะเตออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะดูล่มอะดูเข้ากับบรรยากาศเก่าๆแล้วอะค่ะแล้วตรงนี้ดูดิก็จะมีกระเช้านะคะลอยผ่านไปผ่านมาบรรยากาศตรงนี้ดีมากเลยถ่ายรูปสวยด้วย ร้านนี้มีลูกชิ้นปลาทอดค่ะน่ากินมากเลยอุ้ย ฉันแต่ว่าชอบนี้วาฟเฟิลฮ่องกง
อร่อยไหมลูก โอ้โห กัดกับปลาหมึกอยู่ครับเอาไม้หักเลยครับ แม่ปูเป้กินอะไรอ่ะ
ลูกชิ้นปลาค่ะ ลูกชิ้นปลาที่นี่อร่อยมากเลยนะคือเนื้อจะเนียนเด้งอร่อย
เป็นนางแบบนะครับวันนี้ถ่ายรูปเยอะมากอ่ะเพราะว่ามุมสวยๆแบบว่าเยอะสุดๆดูสิ
ด้วยค่ะ มองเข้าไป
มองไปทางขวาว่าสวยแล้วนะมองมาทางนี้สวยกว่าอีก ยิ่งมืดยิ่งสวยเพราะเขาเปิดไฟ
ใช่ ตรงนี้เขาทำเป็นโรงหนังเก่าอ่ะ Slot and Friend
นี่ก็เล่นม้าหมุน ม้าหมุนซึ่งไม่มีม้านะ มีแต่ปลา เฮ้ยนี่เฌอแตมเขามีตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ
อุ้ย
ตัวอะไรอ่ะเฌอแตม
ชอบเฮ้ยไม่ใช่โอ้มันตีลังกาอยู่
อ๋อมันตีลังกาใช่ ตีลังกา
<laughs> ดูตั้งนานนึกว่านี่เป็นขา
นึกว่าตัวอะไร
ทำไมเขาตีลังกาถ่ายรูปกันทุกตัวเลยอ่ะ ใช่อะไร
ไหนไหนไหนอยู่นี่เอง
โอ้
นี่ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ชี้ให้เราดูนะ เรานึกว่าสุมกองอะไรอยู่ตรงนี้
เราจะดูไม่ออกแล้วสล็อตเขาเป็นสัตว์ที่ขยับตัวช้ามากถ้าเราเรียกนะว่าสล็อตกว่าจะหันหน้ามาหาเรานะ เรากลับเมืองไทยแล้วอะคือช้ามาก
หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้นะ
ทุกตัวถ่ายรูปท่านี้หมดเลยอะ
สล็อตสล็อต สล็อตเนี่ยเขาขยับเธอขยับกึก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 
อยากเล่นนะอยากอุ้มอ่ะ
非常之好，非常之好嗱，啱啱嚟到嘅朋友，
ทำไมเหรอ
เล่นบิงโก
可以去望下我哋嘅呢個嘅居民或者係相。
เพื่อเราได้รางวัล อุ้ยจะ
แล้ว
好，跟住36 36
ได้สองอันแล้วเหรอ
36
36 36，
ชุด
第四個號碼嗱，43，
43
43
我係司儀阿當，多謝大家一齊參與我哋嘅，下次
ได้ตั้งเยอะเนี่ยแต่ไม่เรียงกันอ่ะ
เจอแต้มก็เกือบได้นะขาดตัวเดียวเหมือนกัน
見，thank you。
ใช่
เศร้ากันไป
แพนด้า
เฮ้ยหมีแพนด้า
นอนสบายแบบนั้นเลยอ่ะ
เมืองไทยไม่มีแล้วนะหมีแพนด้า
ไม่มีแล้ว
ต้องมาดูที่ฮ่องกงแล้วนี่ หมีแพนด้า
น่ารักมากเลยอ่ะ
เออน่ารักดี มีชื่อไหม ตัวผู้
เล่เล่
อ๋อชื่อเลเล่ เรียกเลเล่สิลูก
มันยิ้ม มันยิ้มอยู่ด้วยอ่ะ มันยิ้มแหละ
<laughs> สงสัยจะฝันถึงขนมหรือเปล่า เฮ้ยตัว
วินี่แพนด้าแดง ใช่ไหมอ่ะ พ่อยังไม่เห็นหัวเลยอ่ะ ใช่ไหม
เห็นหางอยู่เนี่ยเห็นเขาเห็นหางเป็นพวงอยู่นะ
เออหางเป็นพวงนี่คืออึแพนด้าเหรอ
นี่คืออึแพนด้า
ก็เขียนว่าฟีซี่
แล้วอันนี้ก็คืออึ
เออ
red panda
ฉันไม่รู้นะว่าใช่หรือเปล่า
เออ
น่าจะใช่
แล้วนี่อึใครอะออกมาเป็นแบบนี้สวยงาม
นี่แอปเปิ้ล
ยิงยิง
ตรงนี้มีตัวเมียชื่อหญิงหญิง ไปดูซิอีกตัวอยู่ไหน ตกใจ เหมือนตัวจริงเลยอะ
เพราะนี่ไงตัวจริงอยู่ตรงนี้
ตกใจ อ๋อตัวจริงอยู่ข้างใน ตัวอะไรอะประหลาดมากอะเฌอแตม
โย มันใหญ่ไปเป้า
ประหลาดมาก
จิ้งจกยักษ์อะ
พี่ซ่อนตัวนี้กำลังหลับอยู่
คือ เฌอแตมนี่มันมีชีวิตเปล่าอะ มีชีวิตใช่ไหม
มีสิ
เฮ้ยพูดเป็นเล่นมันมีสัตว์หน้าตาอย่างนี้อยู่บนโลกเราด้วยเหรอ
มันเหมือนจระเข้ที่ดูมนๆน่ะเหมือนจิ้งจกยักษ์อะแล้วก็เหมือนเป็นจระเข้อะ
อันนี้ถ้าโยตกลงไปในน้ำที่มีตัวนี้อยู่โยตายเลยนะไอตัวนี้ไม่ต้องเข้ามาทำอะไรอยู่
ช็อก
โยช็อกตายก่อน ดูหน้าตามันดิ อย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้ก็น่ารัก
น่ารัก
ไม่
เมื่อกี้เฌอแตมบอก
น่ารักไม่
เมื่อกี้เฌอแตมบอกอยู่ตรงนี้โยหันมาปุ๊บโอ้โหตกใจตกใจจริงด้วย
ไม่ คือถ้าเกิดเทียบตัวเนี้ยตัวนี้น่ารักแล้ว
เฌอแตมเอื้อมมือลงไปแย่มันดิ
ไม่
จิ้มหัวมัน ไหนแล้วหญิงหญิงอยู่ไหน
หรือเขาเข้าบ้านหรือเปล่าไม่งั้นต้องมีคนมายืนมุง
เออสงสัยกลับไปนอน
อะไรนะยังไม่กินข้าวเหรอ พี่ว่าเห็นไหมคะตรงเนี้ย
ตอบเหรอ
เขาอย่างเงี้ยเขาอย่างเงี้ย
เออ ไม่ใช่ไม่ใช่กินแล้วเหรอบอกเนี่ย
ถ้าทางชอบสแตมนะตัวเนี้ย
เออคุยกับปลารู้เรื่องด้วยเหรอเฌอแตม
ฉันชื่อสแตมบอกสิ
ฉันชื่อเชอตั้ม
เธอชื่ออะไรอ่ะ
ปลากระพงทอดน้ำปลา เอ้ยท่าทางเป็นปลาขี้เหงา
เฮ้ยมันมาหาจริงๆ
ใช่อะดิ
เออเนี่ยเขาขี้เหงาอัพ
เอ้ยสนุกอะ
มองเฌอแตมตลอดจะคุยกับเฌอแตมตลอดเลยเอ้า
น่ากลัวไม่ใช่
นี่มาเยี่ยมได้นะที่ Oceanpark HongKong
ถ้ามา
มาชวนปลาคุยหน่อย
ก็บอกเลยว่ารู้จักเฌอแตมยังไง เธอกลับบ้านกับฉันไหมล่ะกลับเป้ากลับเป้ากลับไหมกลับไม่ได้กลับไม่ได้
นี่เราไปไหนเนี่ยเฌอแตม
ไปกินข้าวค่ะที่อควาเรียมหนาวมากเลยค่ะ
หนาว อากาศเย็นมากนะครับวันนี้เรามาช่วงเดือนมีนาคมนะ
จริงๆ อากาศเท่าที่ดูมาไม่ได้หนาวจัดไม่ได้อะไรแบบกำลังสบาย ประมาณเท่าไหร่17 ถึง 24 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห เฮ้ย แม่ปูเป้
ตัวโปรดที่ดำเนิน
สติงเลย์ปลากระเบน
ตามันน่ารักมากเลยอ่ะ
ในนี้มีสติงเลย์เพียบเลยครับ วันนี้เรากินอยู่ในอควาเรียมเลยใช่ไหมเนี่ย
เหมือนกับเราไปโผล่หัวตรงนั้นได้
เออใช่
นั่นไง
มาแล้วครับนั่นฉลามหัวค้อน โอ้โห ตัวยังใหญ่ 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 เห็นแล้ว เห็นแล้วโอ้ยมาทางนี้เลย เหมือนรู้ว่าเราถ่ายอยู่นี่
เฮ้ยสองตัวเลย
จริงเหรอ
จริง
มีสองตัวเหรอ
ที่นี่
นั่งกินข้าวไปแล้วก็ดูปลาในตู้ปลาขนาดใหญ่ เกิดมาเนี่ย เราไม่เคยนั่งกินข้าวในร้านอาหารที่มีตู้ปลาใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนะ
<laughs> ใช่ แล้วที่นี่เป็นที่เดียวในฮ่องกงด้วยนะ ที่มีแบบนี้
Oceanpark เนี่ยนะ
ใช่ ข้างล่างก็คืออควาเรียมที่ต้องเดินที่เดินเล่นกันนี่แหละ แต่ว่าจะมาทานอ่ะต้องจองล่วงหน้าด้วย เพราะว่า
ที่นั่งมีจำกัด
ใช่ อู้ใหญ่มาก ขาปูอลาสก้ายักษ์ น่าทานสุดๆนะคะ
เอาให้ปลาดูสิว่าเรากินปู <laughs> โชว์ปลาว่าเรากินปูเฌอแตม
เห็นตัวนั้นกันย่างกระเบนยักษ์
โอ้ยใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่มากอะ
อร่อยไหมพ่อถาม
อร่อยค่ะ
โอ้
วันนี้นะคะ เด็ดๆทั้งนั้นเลย แล้วที่นี่นะคะยังมีอะไรสนุกๆอีกเยอะนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปลุยโอเชียนพาร์คกัน อย่าลืมติดตามนะ ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้นะคะ คอมเมนต์ไว้เยอะๆ เราจะทำให้ดูกันบ่อยๆนะ วันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ